สวัสดีครับผมน็อตจากนายฟิตนะครับวันนี้ผมจะมานะครับแนะนำนะครับวิธีการใช้งานนะครับเจ้า ชุดสมิธนะครับ Smith Machine นะครับของสมิธตระกูล G นะครับทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น G7 G9 iMac 95 97 99 นะครับผมจะมาทำรีวิววิธีการใช้งานของไอ้ชุดบาร์สมิธนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่เล่นเป็นอยู่แล้วนะครับยังไงก็ลองดูนะครับว่าวิธีการใช้งานของมันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับครับเรามาดูกันที่เจ้าชุด ที่เรียกว่าบาร์สมิธนะครับผม จะประกอบไปด้วยนะครับนี่ฮะที่เพื่อนๆเห็นเป็นแท่งยาวๆนี่คือ แกนบาร์สมิธนะครับผม มันจะขึ้นลงในแนวดิ่งนะครับเปรียบเสมือนเวลาเราเล่นบาร์เบลในยิมหรือ ฝึกในฟิตเนสต่างๆนะครับผมแต่ชุดสมิธเนี่ยฮะมันจะขึ้นลงในแนว ขึ้นลงแนวนี้นะครับเพราะว่ามันมีเสาสองข้างนี้นะครับ ยึดเอาไว้นะครับผม ก็จะประกอบด้วยแกนบาร์สมิธนะครับซึ่งสมิธของชุด ตระกูล G นะครับจะเป็นสมิธ ระบบลูกปืนนะครับผมให้ความรู้สึกลื่น smooth นะครับเหมือนเราเล่นอยู่ในฟิตเนสหรือในยิมนะครับ แล้วก็จะสังเกตนะครับจะมีตะขอสับเนี่ยฮะ โดยทั่วไปนะครับถ้าบาร์เบลทั่วไปก็จะไม่มีนะครับจะเป็นแท่งเปล่าๆนะครับแต่นี่มีมาเพื่อความปลอดภัยนะครับ เวลาเราหมดแรงแล้วเราก็สับเก็บไว้เนี่ยฮะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือ เพื่อนๆจะเห็น ที่เสานะครับจะมี ตัวก้านเล็กๆสีดำนะครับก็คือตัว safety นะครับ safety มีไว้สำหรับระยะที่แบบถ้าเราหมดแรงเนี่ยทิ้งลงมาเนี่ย ก็จะได้ไม่ทับตัวเรานะครับ แล้วก็จะมีจุดใส่แผ่นนะครับใส่แผ่นน้ำหนักเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะครับอยู่2ด้านนะครับ เหมือนบาร์เบลทั่วไปเลยนะครับ ก็จะเป็นรูขนาด2นิ้วนะครับเป็นรูมาตรฐานโอลิมปิกทั่วไปนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมา แนะนำนะฮะวิธีการใช้ของมันนะครับซึ่งมันก็สามารถใช้ได้ในหลากหลายท่านะครับฝึกกล้ามเนื้อเช่นหลักๆก็คือ ท่า squat นะครับแล้วก็ หน้าอกนะครับ bench press อย่างเงี้ยครับ shoulder press อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าวิธีใช้งานนะครับมันเป็นยังไงนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมา รีวิวในการใช้นะครับในการฝึกท่าเล่น bench press นะครับซึ่งจะเล่น เป็นอกบนกับอกกลางนะครับ เริ่มจากตอนแรกนะครับเราก็ปรับบาร์ มาระยะไว้ข้างบนก่อนนะครับเพื่อจะเอามานั่งนะครับสอดเข้ามาตรงกลางนะครับ เนี่ยฮะผมก็เอามานั่งเข้ามานะครับสอดไว้ตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมจะเล่นอกบนก่อนนะครับ โดยเราก็ปรับมานั่งนะครับให้องศา เนี่ยฮะ ประมาณสัก40องศานะครับ45องศานะครับ โดยปรับระยะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วทีนี้นะครับ เราก็ลองนั่งนะครับแล้ววัดระยะ ของ safety นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับอย่างเงี้ยฮะ วิธีคือเราก็เกี่ยวบาร์ลงนะครับซึ่งข้อดีของบาร์เจ้าตัวนี้นะครับก็คือจะไม่มีน้ำหนักนะครับทำให้ปลอดภัยนะครับไม่มาทับตัวแน่นอน เนี่ยฮะ เราก็กะระยะนะครับว่าโอเค safety ประมาณไหนที่ไม่ทับตัวเรานะครับ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถนะครับที่จะเกี่ยวล็อกทั้งสองข้างให้เท่ากันนะครับ เนี่ยฮะ พอเราได้ระยะแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะฮะเราก็ค่อยใส่น้ำหนักเพิ่มเข้าไปทั้งสองข้างนะครับ พอเราใส่น้ำหนักไปสองข้างนะครับทีนี้เราก็เริ่มฝึกได้แล้วนะครับ นี่นะฮะ ปกติอกบนนะครับก็จะให้ อยู่ประมาณพาดอยู่ประมาณช่วง ด้านบนนี้ของหน้าอกนะครับ วิธีการเล่นเราก็คือเราก็ดันบาร์ขึ้นก่อนนะครับ เพื่อจะให้ตะขอเกี่ยวนี้หลุดออกจากตัวเก็บนะครับ เนี่ยฮะเราก็ดันออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ดันลงมานะครับ แล้วก็ยกขึ้นไปครับ เนี่ยครับ เวลาเราเล่นเสร็จนะครับเราก็แค่เกี่ยวเก็บแค่นั้นเองฮะ ครับเช่นกันนะครับต่อไปก็จะ เป็น flat bench press นะครับก็คือเป็น เล่นอกรวมนะครับก็คือเบาะราบนะครับเราก็ปรับที่เบาะก่อนนะครับ ให้ราบลงไปนะครับ ทีนี้เราก็มาปรับตั้งระยะนะครับของบาร์แล้วก็ตัว safety นะครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับถ้าหนักมากก็อาจจะเอาน้ำหนักออกก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยๆจับบาร์มันลงมานะครับแล้วทีนี้เราก็ มาลองวัดระยะดูนะครับ โดยให้เวลาเราดันยกบาร์ลงมานะครับให้มันอยู่ประมาณกลางๆหน้าอกนะครับ โดยข้อศอกเนี่ยฮะอย่าตั้งฉากนะครับเพราะว่าตั้งฉากมากเนี่ยเดี๋ยวจะเจ็บไหล่นะครับ ก็เช่นกันนะครับพอเราปรับระยะนะครับทั้งแกนบาร์แล้วก็ safety เรียบร้อยแล้วครับเราก็ลองนะครับลองยกจากเริ่มจากน้ำหนักเบาๆก่อนนะครับ ก็เช่นกันนะครับ ยกบาร์ขึ้นจากที่ ตะขอเกี่ยวนะครับ ก็ดันลงมานะครับ แล้วก็ดันขึ้นเนี่ยฮะ ถ้าเราหมดแรงนะครับ นี่ครับมันก็ยังไม่ทับตัวเรานะครับเพราะว่ามันมี safety อยู่นะครับ เวลาเราเล่นเสร็จเราก็เกี่ยวกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยฮะนี่ก็คือวิธีการใช้งานนะครับของเจ้าบาร์สมิธนะครับในชุดสมิธตระกูล G ทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ทำมาเป็นเพื่อ guideline นะครับสำหรับเพื่อนๆอาจจะเป็นมือใหม่นะครับเพิ่งเริ่มฝึกนะครับหรือจะเป็นเพื่อนๆที่เล่นมาบ่อยๆประจำอยู่แล้วนะครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวฟังก์ชันอื่นๆนะครับของเจ้าเครื่อง Multi Function Smith Machine ตระกูล G นี้อีกนะครับยังจะมีอีกหลายฟังก์ชันที่มันสามารถ เล่นได้อีกหลากหลายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดเคเบิลนะครับบาร์โหน แล้วก็อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆต่างๆนะครับส่วนยังไงนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับกด Subscribe ติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องนายฟิตนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ